อย่างนี้ก็ได้เหรอ เมื่อคนเขมรเคลมสังทองหน้าตาเฉย งานนี้ชาวเน็ตรุมถล่มยับ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากเพจ Asean Society and Culture ที่มีการลงรูปภาพพร้อมกับข้อความที่ว่า เจ้าเงาะชายผิวดำในนิทานพื้นบ้านเขมร หรือพระสังหรือสังทอง ความจริงเบื้องหลังร่างสีดำของเจ้าเงาะก็คือ เจ้าชายรูปงาม ผู้มีพระพักตร์สีทองปลอมตัวมาแต่งงานกับเจ้าหญิงเพื่อกอบกู้อาณาจักรของพ่อตาของเขา ต่อมาวันหนึ่ง เขากระโดดลงไปในบ่อน้ำสีทอง แล้วร่างกายของเขาก็กลายเป็นสีทอง เขาได้รับสมบัติจากนางยักษ์ นั่นก็คือหน้ากากเจ้าเงาะ และเขาก็เรียกตัวเองว่าเจ้าเงาะ ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ จากเพจ Asean Society and Culture ซึ่งคาดว่าน่าจะมีแอดมินเป็นชาวกัมพูชา ก็ได้มีชาวเน็ตโดยเฉพาะชาวไทยได้เข้าไปติว่า เรื่องเจ้าเงาะที่ได้มีการโพสต์ดังกล่าว เป็นการลอกเลียนมาจากพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องสังทอง ซึ่งสำหรับบทละครนอกเรื่องสังทอง เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งถือเป็นวรรณคดีชั้นยอดเยี่ยมเรื่องหนึ่งของไทย และรวมถึงนิทานพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมและมีการสืบทอดเรื่องราวกันมาอย่างยาวนาน สำหรับนิทานเรื่องสังทองนะครับ เป็นวรรณกรรมพื้นบ้านและเป็นนิทานพื้นบ้านไทยที่มีเนื้อเรื่องมีความสนุกสนานและเป็นที่นิยม โดยมีตัวละครที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเจ้าเงาะหรือว่าพระสังกับนางรจนา จวบจนกระทั่งแม้ทุกวันนี้ นิทานเรื่องสังทองก็ยังได้รับความนิยมและดำรงอยู่ในรูปแบบต่างๆ เช่น เนื้อหาในหนังสือแบบเรียนหลายหลักสูตร หนังสือการ์ตูน หนังสือนิทาน ภาพยนตร์การ์ตูน ละครพื้นบ้าน นวนิยาย ตลอดจนงานศิลปะร่วมสมัยต่างๆ เช่นงานประติมากรรม การแสดงละครหุ่นสมัยใหม่ และนอกจากนี้นะครับ เนื้อหาและตัวละครจากนิทานสังทอง ยังมีความสัมพันธ์กับสิ่งอื่นๆ เช่นชื่อพันไม้ ชื่อรายการโทรทัศน์ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่านิทานสังทองเป็นนิทานที่คนไทยคุ้นเคยและชื่นชอบมาหลายยุคหลายสมัย ซึ่งนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยที่ดำรงอยู่ในวิถีชีวิตแบบไทยๆ อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถึงแม้ว่าสังทองจะเป็นนิทานพื้นบ้านที่มีการแพร่หลายนะครับ แต่ทว่าในเรื่องของการนำมาแสดงเป็นบทละครนอก ซึ่งก็คือการแสดงที่เกิดจากนิทานพื้นบ้าน ละครพื้นเมือง ซึ่งเน้นความสนุกสนานและใช้ตัวแสดงชายล้วน ซึ่งจะทำการแสดงนิทานพื้นบ้านยกเว้นสามเรื่องก็คือเรื่องอีเหนา อุณรุตและเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งจากรูปภาพจากโพสต์ดังกล่าวมีลักษณะการแสดงแบบละครนอกที่ได้รับอิทธิพลมาจากไทยอย่างชัดเจน ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตทั้งไทยและกัมพูชาได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไรกันบ้าง โดยท่านแรกนะครับเป็นชาวไทยท่านหนึ่งที่ได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความที่ว่าแสดงตามไทยขอบคุณที่รักวัฒนธรรมไทย ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นของคนไทยที่กล่าวแบบประชดประชันไว้นิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าเรื่องเจ้าเงาะมีบันทึกไว้ที่นครวัด ความคิดเห็นต่อไปมาจากชาวกัมพูชาท่านนี้เขาเขียนไว้ว่า นิทานพื้นบ้านที่วิเศษของเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวไทยนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า กัมพูชามีด้วยเหรอเงาะป่าซาไกหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าชาวมันนิอาศัยอยู่ในแถบป่าเทือกเขาบรรทัดในพื้นที่ภาคใต้ของไทยแถบแถบจังหวัดพัทลุงตรังและสตูล ปลอเราเป็นคนใต้เขมรชอบเคลมอะไรไม่ดูเลย ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับท่านนี้ก็บอกว่า เขมรนายจะลอกทุกอย่างจากไทยไม่ได้นะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นของคนไทยอีกเช่นเคยท่านนี้เขาบอกว่าชาวซาไกชนเผ่าในประเทศไทยไปทำอะไรในกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวกัมพูชาเขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า พวกสยามเลือดออกเมื่อเจ้าของเก่ามาเอาคืน ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เห็นแบบนี้แล้วพวกสยามคงกระอักเลือด ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่านี่เป็นหนังที่กัมพูชาเคยถ่ายทำมาก่อน ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า คนไทยกล่าวหาว่าพวกเราลอกเลียนแบบมาจากประเทศไทย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกไว้ว่า คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็คือพวกสยามพวกเขาเรียกร้องไปทั่วมันไม่มีอะไรแปลก มีชาวกัมพูชาอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่า จริงๆแล้วคือภาพยนตร์เขมรที่เราผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เป็นเพราะว่าสงครามในประเทศของเราซึ่งทำให้ต้นฉบับของภาพยนตร์เรื่องนี้หายไปโปรดอย่าสับสนว่าเขมรก๊อปปี้ประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่าฉันเคยอ่านหนังสือวรรณคดีเขมรเอกสารอ้างอิงชัดเจนเรื่องของวันเดือนปีและชื่อผู้แต่งในสมัยป สิบเอ็ดถึงป สิบแปดฉันยืมเพื่อนมาอ่านจนจบ มีเรื่องราวของเขมรมากมายที่ถูกแปลงเป็นไทยในช่วงที่เขมรมีสงคราม ฉันหัวเราะหนักมากเมื่อคนไทยบอกว่าเราก๊อปปี้พวกเขาและรวมถึงคนเขมรบางคนที่เห็นด้วยกับคนไทย ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นความคิดเห็นจากชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า เมื่อเจ้าของเก่าออกมาทำไมถึงบอกว่าก๊อปปี้เขมรสงสารกันบ้างอาศัยประวัติศาสตร์โกงคนอื่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับความคิดเห็นนี้เป็นของคนไทยนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เจ้าเงาะมันคือภาษาไทยเจ้าก็คือคำว่ามิสเตอร์ส่วนเงาะเป็นชนเผ่าซาไกในภาคใต้ของประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับความคิดเห็นนี้เป็นของคนไทยนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เบื่อกับมันจริงๆไปเรื่อยๆนี่ก็วนกลับมาที่สังทองอีกลองถามว่าบทประพันธ์เอามาจากไหนพวกเขาก็ไม่รู้กันหรอกพอตอบคำถามไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเรื่องอื่นอีก สี่ห้า เดือนก็นำมาลงใหม่ ความคิดเห็นต่อไปยังคงเป็นความคิดเห็นของคนไทยนะครับท่านนี้เขาบอกว่า คนจีนก็รักวัฒนธรรมจีนคนญี่ปุ่นก็รักวัฒนธรรมญี่ปุ่นคนเกาหลีก็รักวัฒนธรรมเกาหลีคนทิเบตก็รักวัฒนธรรมทิเบตของพวกเขาแต่ทำไมชาวเขมรถึงรักวัฒนธรรมของสยาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปความคิดเห็นนี้เป็นของคนไทยนะครับเขาบอกว่า ไม่แปลกใจเลยที่คนเขมรเรียกร้องวัฒนธรรมสยามอยู่ทุกวัน เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสองความคิดเห็นนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นไว้ว่าไทยเป็นแค่ชนกลุ่มน้อยในเขมรหรือว่าเป็นจระเข้ในทะเลสาบ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับโดยเขาบอกว่า ชนกลุ่มน้อยแต่ดันชนะคนนับร้อยล้านก็คือเก่งเกินหรือเปล่าเขียนนิยายเกินจริงและแผนที่เกินจริงมันจะสร้างฝันเกินไปไหม จะเกิดก่อนเกิดหลังมันไม่ใช่ตัวชี้วัดความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ได้ ความเจริญเช่นสหรัฐอเมริกาที่เกิดใหม่กับประเทศที่อ้างมาหลายพันปี ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวจากเพจ Asean Society and Culture แล้วก็รวมถึงความคิดเห็นของชาวไทยและชาวกัมพูชาในประเด็นเรื่องของสังทองนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ